ใกล้สิแล้วแหละพี่น้อง มารอลุ้นนำกันว่าสิได้จักสอบ แน่กระสอบข้าวเรียงเต็ม ยับออก <laughs> เต็มๆ มาแน่ เฟืองน่ะจนกาย จนกายหาง พิลึกว่าลมเนี่ย ไอ้บางเพิ่นเอาอันสังกะสีต่อขึ้น ก็ยังกายคือเก่า ยังหลายเติบ ไปขนเถิน แล้วแล้ว สิแล้วแล้ว มื้อนี้กองเฟือง <laughs> กองเฟืองกองบักใหญ่เลย <laughs> ข้าวเหนียวแล้วแล้ว ยังแต่ข้าวเจ้ารถไถหนึ่งพี่น้องเอ้ย ผู้ ข้าวเจ้ารถไถหนึ่ง แล้วสิได้จักสอบ ข้าวเหนียว
ไปนับ
โอ้ย บ่ให้ เฟืองเข้าสวนหญ้า ป้า บ่ได้เข้าพี่น้อง เอ้า <laughs> ลืม ลืม
อันนี้เป็นข้าวที่เต็ม
มะนาว เอ้ย คนน้อย
นี่ออกมาเป็นเม็ดเลย
เต็มเลย ข้าวนาคุณพี่สุปนี
ได้
บ่ฮู้
กระสอบนั่น
เหลือสอบเดียว
กระสอบเดียวได้ 70 70 เพราะว่ามัน 70 ปลายสอบเด้
โอ้ ได้อยู่ 70 สอบพี่น้องจ้า ยังข้าวเจ้าบัดนี้ค่ะ
เพราะว่าโตเก่าก็ 20 ปลาย เฮาไปซื้อมาใหม่ 50
70 กระสอบ 70 กระสอบพี่น้องเอ้ย ข้าวนาแม่แก้วได้หลายอีหลี ประมาณ 70
ได้อยู่บ่
ปั่นข้าวแล้วมันกะสิพากันกินข้าวเที่ยง มื้อนี้แม่แก้วอันเพิ่นลงห้วยพู้นไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แล้วบัดนี้เพิ่นก็แกงหน่อไม้สู่กันกิน สู่ทีมงานปั่นข้าวนำ แล้วก็คนในเฮือนเฮานำ ไผทายถืก ไผเสียเบียร์
เต็มส่ำนั้นแล้วจนหนัก
บัดแล้วก็เจ้าของ
เออ รถก็รถต่ำ
ก็พอดี พอดีเฮาบ่ได้ทอดหั้นเด้ บ่ <laughs> บ่ ทั้งเบิด ทั้งชุดก่อน
บ่สิเอา
90 100 เทิงนาโคกพอดี 100 ปลายพี่น้องเอ้ย
7 8 9 10 กินหยังก็อันนั้นนะ ยำกะมุกเข้าใจ
ข้าวเจ้ากิน
พอดี
เฮ็ดสองคลิปดีกว่า
12 120 เทิงนาโคก
สองถุงได้ 120 พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ซ้ำนี่ได้ซื้อกินซ้ำบ่ได้ว่า
นี่ก็เมียตาอี
ตาลูกตาหลานเนาะนะ
จบคลิปจ้าพี่น้อง เอ้า อะไรก็ได้ เอ้า เจอกันคลิปหน้าบัดนี้ เบิดแม่ ออกแม่เอิ้นเจ้าของน้องดาว
มื้ออื่นเกี่ยวข้าวหนูจ้า
ไปรุ่นน้องดาวต่อ
ค่าต่อ ไผไอ้บาง
เอามีดมา
รถนั่นแม่นข้าวเจ้า ยับมา ลมก็ลมเด้ ข้าวเจ้ารสหนึ่ง
เฮ็ดสองคลิปดีกว่า
แม่นหยัง
อัดคลิปแล้วก็แล้ว
ต่อ
แล่นขึ้นแล่นลงอยู่คู่ปี เอาไฟมาแดกใส่ ที่มันโยบลงแล้วมันก็ตูนขึ้น แล้วนอนจะกลัวเพิ่นบ่ ไปพี่น้อง มีเบิร์ด มีข้าวไป
เข้าก็เข้าเลย
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้
อาหารเที่ยงพี่น้องจ้า แกงหน่อไม้เต็มหม้อบักใหญ่ โอ้โหย โดย นี่นะ ดาวน่ะสิบ่ได้อยู่กินอยู่พี้ ดาวสิอันตักเมือกินอยู่เฮือนพี่น้อง เมือสู่อัน อ้ายรอน สู่ลุงรอน แล้วก็สู่คุณพ่อกิน เพราะว่าดาวอันฟ้าวอันนั้น ฟ้าวเมืออันตลาด สิเมือลงอัน ลงขายหมากพริกจ้า นี่แกงหน่อไม้เป็นตาแซ่บบ่ ดาวก็สิแบ่งเอามากินอยู่เฮือน ลม ทางนั้นก็ปั้นแล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ย สรุปได้อยู่ 70 กว่าสอบ ทั้งรวมทั้งข้าวเจ้าก็ 70 ปลายสอบพี่น้องจ้า แล้วแล้ว บัดนี้การเก็บเกี่ยวข้าวนาปี นากับปานี แม่นยัง ขึ้นบ่ได้ โอเคจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ดาวได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเฮากะ มื้ออื่นคือสิได้ลุยนา นาสวนนาดาวเองเนาะบัดนี้ โอเคจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย